สวัสดีครับ พบกับผม Sport Day by BN อีกครั้ง ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสาววอลเลย์บอลไทย ที่ถึงแม้ว่าเนชั่นลีกจะจบไปนานแล้ว แต่สาวไทยลูกรักวอลเลย์บอลเวิลด์ก็ยังถูกนำเสนอภาพขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ขาดหายไปจากหน้าจอเพจหลักวอลเลย์บอลโลก ซึ่งวันนี้ล่าสุดพวกเขาได้โพสต์ไปว่า ทีมประเทศไทย พวกเขาว้าวไปทั้งโลก กับการเล่นวอลเลย์บอลอย่างมีเสน่ห์ของพวกเขาที่ VNL 2022 และเรารอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นการกลับมาบนสนามที่ชิงแชมป์โลก ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 2022 นี้ และหลังจากถูกโพสต์ไปไม่นาน 4 ชั่วโมง ก็มีคนกดไลค์ไปแล้ว 5.9 พันครั้ง มีการแสดงความคิดเห็น 196 คอมเมนต์ แชร์ถึง 291 ครั้ง และยอดดูสูงถึง 9.1 หมื่นครั้ง แบบนี้ต้องเรียกว่าสาวไทยยังแรงกระแสไม่ตกจริงๆครับ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นอีกแรงกำลังใจที่สาวๆ คงจะรู้สึกดีเป็นอย่างมาก ก็ต้องดีใจกับสาวๆ ของเรากันเลยละครับ ที่ปีนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ